สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาใน EP พิเศษกันอีกแล้วนะครับหลังจาก EP 635 เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสรุปวิธีการตกแต่งบัญชีของบริษัท STARK Corporation ซึ่ง EP นั้นได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการตกแต่งบัญชีของบริษัทนี้นะครับวันนี้เราได้หยิบอีกประเด็นหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือ จุดเริ่มต้นความผิดพลาดของบริษัทเนี้ยมันอยู่ตรงไหนทำไมถึงโดนจับโป๊ะได้นะครับความเริ่มต้นหายนะของบริษัทนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับก่อนอื่นก่อนใดเราก็ต้องบอกไว้ว่าคลิปนี้เราอัดครั้งเดียวเทคเดียวยาวไปเลยนะครับซึ่งถ้ามีพูดผิดหรือติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปหรือกด Subscribe ก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเราต้องบอกไว้ว่า เราได้รวบรวมมาจากคำรับสารภาพของ ผู้บริหารท่านหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับการเงินของบริษัท STARK นี้เขาก็ได้เข้าไปรับสารภาพที่กลต.เรียบร้อยรวมถึงสารภาพผ่านสื่อต่างๆ ก็พอสมควรนะครับหลายท่านก็คงได้เห็นมาแล้วแต่ว่าเราจะมาสรุปตรงนี้แล้วก็หาจุดที่ เป็นความพังพินาศจุดเริ่มต้นความพังพินาศของบริษัทนี้นะครับว่า มันมาจากตรงไหนจุดไหนนะครับที่เป็น point ที่สำคัญแล้วก็จะใช้เป็นอุทาหรณ์ให้กับนักลงทุนของเราได้ด้วยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีบริษัท STARK เนี่ยก็เข้ามาในตลาดนะครับด้วยการ backdoor อะไรต่างๆก็ลองไปหาประวัติดูนะครับโดยหลักๆลึกๆแล้ว ในSTARK เนี่ย เขาต้องการที่จะเข้ามาเพื่อที่จะปั่นหุ้นให้ราคาหุ้นมันสูงนะครับ โดยวิธีการที่เขาใช้ก็คือ วิธีเลือกที่จะตกแต่งบัญชีนะครับเพราะต้องการปั่นราคาหุ้นให้มันสูงเพราะว่าราคาหุ้นจะสูงได้นะครับงบการเงินมันต้องดีไงบริษัทต้องสวยต้องมี story อะไรต่างๆซึ่งวิธีการต่างๆตามที่บอกว่าผมเคยได้ทำสรุปไว้ใน EP 635 แล้วได้สรุปไว้อย่างย่อๆเข้าใจง่ายนะครับลองไปดูกัน นะครับเขาได้ใช้วิธีการตกแต่ง บัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างยอดขายปลอมสร้างลูกหนี้ปลอมอะไรต่างๆโยกเงินไปบริษัทนู้นบริษัทนี้แล้วกลับมานู่นนั่น ถึงตรงนี้นะครับที่เขาทำอยู่ในตอนแรกก็ไม่สามารถที่จะจับผิดได้เพราะอะไรป่ะเพราะว่าเขาตกแต่งบัญชีตรงนี้ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ในตัวเลขที่ไม่ได้สังเกตว่ามันผิดปกติแต่อย่างใดและนอกจากนั้นนะครับพอเขาตกแต่งบัญชีตรงนี้เสร็จผลประโยชน์ที่ได้รับถัดจากมานะนั่นก็คือ สามารถนำเข้าสู่ SET 100และ SET50 ได้นั่นก็คือวัตถุประสงค์ของเขาในตรงนี้อย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะการที่จะเข้าสู่ SET 100 SET50 ได้เนี่ย คือหุ้นมันจะดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับโดยน่าสนใจต่อนักลงทุนต่างๆขึ้นมาทันทีสภาพคล่องบนกระดานจะสูง เมื่อมีสภาพคล่องบนกระดานสูงเนี่ยเวลาเขาขายหุ้นเนี่ยเขาก็จะขายได้ราคาดีมีคนมารับหุ้นค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เขาทำสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเขาสามารถเอาเข้าเซ็ต100ได้แต่ SET50ยังนะ SET50ยังนะแล้วก็เขาก็ได้ทำการขายหุ้นของตัวเองไปทำให้ <coughs> ได้เงินจากตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับว่ากันว่าได้ไปในหลัก หมื่นล้านหรือไม่ก็เกือบหมื่นล้านทีเดียวเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวอย่างที่เราหยิบมาให้ท่านรับชมนะครับว่าเขาได้ขายหุ้นไปซึ่งที่เห็นในภาพตรงนี้ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขา ทำรายการขายไปนะมีมากกว่านี้ด้วยนะครับแต่อันนี้แค่ ยกตัวอย่างมาให้ดูว่าเขาได้ทำการขายหุ้นไปทั้งหุ้นสามัญขายไปทั้งวอลเลนอะไรต่างๆได้เงินไปเยอะพอสมควรแล้วก็รวมที่ถืออยู่กับมือนะครับมูลค่าณตอนนั้นนะครับก่อนที่มันจะ โดนจับโป๊ะได้เนี่ยมูลค่าหุ้นที่ถืออยู่แบบยังไม่ได้ขายเนี่ยก็หมื่นกว่าล้านแล้วและที่ขายไปนี่น่าจะหลักหมื่นล้านเหมือนกันนะครับก็ถือว่าอิ่มเปรมปรีเลยทีเดียวซึ่ง จะมองว่าเขาทำสำเร็จไหมนะครับในวัตถุประสงค์ของเขาก็คือเอาเข้ามาเพื่อมาปั่นราคาหุ้นตรงนี้ผมมองว่าทำสำเร็จนะครับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไป5บาทเลยนะครับในช่วง 2-3 ปีหลัง5บาทก็เคยขึ้นถึง มองว่าเขาทำสำเร็จและก็ยังไม่โดนจับโป๊ะได้ในตรงนี้นะครับยังไม่โดนจับโป๊ะได้ตรงนี้ แล้วความหายนะมันมาจากตรงไหนมันมาจากขั้นตอนตรงนี้นะครับ ในฉากถัดไปนี้นะครับนั่นก็คือ บริษัทย่อยของเวียดนามนะครับเขาได้ไปซื้อบริษัทย่อยของเวียดนามไว้2บริษัทซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็บริษัท2บริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ค่อนข้างเน่านะครับเน่าตอนแรกที่ซื้อไว้ก็คงไม่คิดว่ามันจะเน่าอะไรขนาดนี้คงจะคิดว่าจะสร้างผลตอบแทนสร้างกำไรให้บริษัท STARK หรือว่าบริษัทย่อยได้นะครับ ก็เข้าไปซื้อบริษัทที่เวียดนามปรากฏว่าบริษัทที่เวียดนามนี่ขาดทุนทำให้STARK และบริษัทย่อยก็คือเฟลดอทเนี่ยแบกรับภาระตรงนี้ค่อนข้างหนักนะครับแล้วเงินมันก็มากองอยู่ที่ เวียดนามตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามาช่วยนะครับ ซึ่ง ทำให้ ตัวเฟลดอทเอง STARK เองที่เคยโยนเงินกันไปโยนเงินกันมาในบริษัทย่อยต่างๆหรือแม้กระทั่งโยนไปที่ non STARK อะไรก็ดีเนี่ยมันเริ่มทำไม่ได้นะครับมันเริ่มมีปัญหานะครับมีปัญหาสภาพคล่องมีปัญหาสภาพคล่องนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีสภาพคล่องที่เวียดนามอย่างเดียวนะ ก็คือปัญหาสภาพคล่องเกิดที่บริษัทย่อยของ STARK ด้วยตัว STARK เองด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวปัญหานะครับตัวแรกเลยนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่เกิดขึ้นมาเลยก็คือไปตัดสินใจซื้อบริษัทผิดนะครับไปซื้อบริษัทเน่ามาแล้วความหายนะนะครับความผิดพลาด นะครับ ในการแก้ปัญหานี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่บริษัทนี้ทำพลาดนั่นก็คือไม่ขายทิ้งนะครับไม่ขายทิ้งแต่เลือกที่จะปรับแก้สภาพคล่องนะครับวิธีการปรับแก้สภาพคล่องของ เคสนี้นั่นก็คือมีอยู่2อย่างนะครับนั่นก็คือออกหุ้นเพิ่มทุนแล้วก็หุ้นกู้นะครับ ซึ่งเขาทำสำเร็จไหมทำสำเร็จแล้วก็ได้ เรทหุ้นกู้เนี่ยtriple B บวกด้วยนะตรงนี้ก็ถือว่าขายหุ้นแล้วก็ออกหุ้นทุนเพิ่มทุนตรงนี้ได้เงินมาเยอะพอสมควรหลายพันล้านถือว่าทำสำเร็จโดยเขาได้บอกว่าในคำรับสารภาพเขาบอกว่า เบื้องต้นการออกหุ้นเพิ่มทุนหรือหุ้นกู้ตรงนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อที่ตั้งใจจะโกงจะอะไรนะก็คือนำเงินที่ได้เนี่ยไป ใช้ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทตามปกตินะครับในตรงนี้แล้วก็มีการ ชำระหุ้นกู้อะไรตรงตามปกตินะครับนะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เขาคิด ทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะยกเว้นหุ้นเพิ่มทุนกับหุ้นกู้ตรงนี้ไว้ว่าไม่ได้คิดที่จะทุจริตในส่วนนี้เลยต้องการเงินที่จะมาแก้ไขตรงนี้จริงๆนะครับตามหลักวัตถุประสงค์ ทีนี้เขาก็ยังใช้วิธีการแก้ปัญหาสภาพคล่องอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ เขาไปดิวนะครับที่เพื่อที่จะขายหุ้นกับรัฐวิสาหกิจนะครับทางด้านผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเขาก็ ต้องการที่จะ ไปดิวให้รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับบริษัทแห่งหนึ่งเข้ามาดิวแล้วก็ซื้อหุ้นจากเขาไปซึ่งเขาจะได้เงินประมาณ 6,000 กว่าล้าน ก็พอที่จะแก้ปัญหาสภาพคล่องไปได้ในตรงนี้นะครับโดยเขาก็จะได้สมมติว่าขายสำเร็จสมมติว่าดีลสำเร็จนะก็จะได้เงินมาเขาก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปเข้านะครับในบริษัท STARK ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแปลง warrant ก็ดีหรือให้กู้ยืมนะครับ ให้บริษัทกู้ยืมจากผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็ดีก็เป็นวิธีของเขานะครับในกรณีที่สำเร็จนะครับปัญหาต่างๆมันก็จะโดนแก้ได้นะครับในตรงนี้นะครับบริษัทเวียดนามก็จะมีสภาพคล่องดีขึ้น STARK เองก็ดีขึ้นถ้าดีลสำเร็จนะ แต่ปัญหานะครับ มันก็ได้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทของรัฐวิสาหกิจ ความละเอียดในการพิจารณาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับบริษัทจะต้องมีงบการเงินที่ดีนะครับถึงขั้นดีมาก ในเมื่อเขาต้องการบริษัทที่มีงบการเงินที่ดีเพื่อที่ได้ปิดดีลได้ง่ายมากขึ้นบริษัท STARK ก็ทำผิดพลาดอันนี้อีกหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือเขาเลือกที่จะ ตกแต่งบัญชีเพิ่มหลังจากที่ตอนแรกก็ตกแต่งแหละแต่ว่าตกแต่งน้อยนะแล้วเนียนด้วยนะแล้วเนียนนะครับหุ้นก็ขึ้นไปตกแต่งเพิ่มความไม่เนียนมันมาเริ่มอยู่ตรงนี้ก็คือเขาไปตกแต่งเพิ่มด้วยตัวเลขที่ เยอะผิดปกติ นะครับเยอะผิดปกติดีงามผิดปกติเลยจน ทางบริษัทรัฐวิสาหกิจแห่งนี้นะครับ ก็ ได้เกิดความสงสัยแล้วก็ล้มดิวไปนะครับเขาได้ล้มดิวไปปัญหามันก็ไม่ได้จบแค่นั้นไงเพราะ นอกจากที่ล้มดิวเนี่ยผู้ตรวจสอบบัญชีนะซึ่งเป็นทีมใหม่แหละทีมใหม่ตั้งแต่ก่อนที่ตั้งแต่รัฐวิสาหกิจที่จะทำดิวเนี่ยเขาก็มีทีมใหม่ในการ เข้าไป ตรวจสอบนะครับพอตรวจสอบบัญชีตรงนั้นเขาก็ได้เห็นความผิดปกตินะครับของบัญชี ตัวนี้เขามองออกแล้วว่ามีการตกแต่งมานะครับก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ส่งงบการเงินใน รายปีของ 2565 นั่นไงนะครับที่ผัดผ่อนมาเรื่อยๆจนมาส่งอีกทีเมื่อเดือนมิถุนายนปี 66 ที่ผ่านมาเองแล้วผลปรากฏก็ว่าเละนะครับงบก็เละอย่างที่เห็นนะครับก็เกิดจากตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นการที่เลือกแก้ปัญหานะครับโดยการไม่ขายทิ้งนะครับก็เลือกที่จะเอาดึงรัฐวิสาหกิจเข้ามาเพื่อ ขายหุ้นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้บริษัทตัวเองด้วยนะครับตรงนี้มันเป็นวิธีการตัดสินใจที่ผิดนะครับที่ผิดซึ่งนอกจากที่จะโดนตรวจสอบบัญชีที่ละเอียดมากขึ้นตรงนี้ด้วยทำให้โดนจับโป๊ะได้นะครับพอโดนจับโป๊ะได้ ก็เกิดการล้มดิวเงินก็ไม่ได้ขายหุ้นก็ขายไม่ได้งบการเงินก็ส่งไม่ได้เพราะโดนจับว่าตกแต่งบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับราคาหุ้นตรงนี้ก็หุ้นที่ถืออยู่ก็ขายไม่ได้อีกเหมือนกันราคาคงดิ่งเหวอย่างที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าล้มทั้งกระดานล้มทุกภาคส่วนล้มทุก หน่วยย่อยของที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เดิมที่มีปัญหาสภาพคล่องอยู่แล้วก็คงเละไปเรียบร้อยนะครับราคาหุ้นก็คงเละไปเรียบร้อยทุกอย่างในตรงนี้เพราะฉะนั้นการเดินเกมผิดของเขานะครับเป็นส่วนหนึ่งเริ่มต้นมาจากการซื้อบริษัทย่อยที่เวียดนามนะครับแล้วมันขาดทุนนะครับปัญหาสภาพคล่องเลยเกิดถ้าเขาไม่ไปซื้อบริษัทย่อยที่เวียดนามนะถ้าเขา ทำอยู่แค่ไอ้เขียวๆตรงนี้นะครับก็คงนานกว่าจะโดนจับได้เพราะมันค่อนข้างเนียนทำน้อยแล้วก็ราคาหุ้นก็ขึ้นค่อนข้างดีด้วยนะครับถ้าทำอยู่แค่นี้ ก็อาจจะยังไม่โดนจับได้ในนี้แต่ ความผิดพลาดมันก็มาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ลามมาถึงตรงนี้พอเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็เราก็สรุปคร่าวๆมาให้ตามนี้นะครับว่าเขาบริหารผิดยังไงทำไมถึงโดนจับได้อันนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆสั้นๆที่ เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับแล้วก็คนที่ยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe ติดตามของเราเดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาอื่นๆมานำเสนอเพื่อนๆกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับแล้วขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ